สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผม Two ที่แปลว่า สอง ปกติเนี่ยผมจะรีวิวรถแต่ในโชว์รูม Setpoint แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมพาเพื่อนๆเนี่ยมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่แหลมฉบังครับ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็คือที่ที่ Setpoint เราเนี่ยสต็อกรถไว้ อย่างที่ผมบอกครับว่าเราอ่ะมีรถเนี่ยหลากรุ่นหลากสไตล์คนได้เลือก และแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยสดๆร้อนๆเพิ่งมาถึงเมืองไทยเลย กับเจ้า Spacia Gear คันนี้ครับผม ซึ่งดูรวมๆแล้วเนี่ยภายนอกของเจ้า Spacia Gear คันนี้เนี่ยก็จะมีความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใครเลยครับ เพราะว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ย ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อตอบโจทย์สายลุยสายแคมป์โดยเฉพาะเลยนะครับผมหรือจะเป็นขับในเมืองนะครับผมผมก็บอกได้เลยว่าขับสนุกขับสบายเช่นเดียวกันนะครับ โดยดูรวมๆแล้วเนี่ยภายนอกของเขาเนี่ยก็จะมีการออกแบบมาที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมไม่เหมือนใคร รวมถึงสีของเขาเนี่ยก็จะเป็นสี Active Yellow นะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่านอกจากรูปทรงภายนอกเนี่ยจะโดดเด่นแล้ว สีของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเตะตาเช่นเดียวกันนะครับ มาดูรอบคันต่อครับ จะเห็นได้ว่ารอบคันของเจ้า Spacia Gear คันนี้เนี่ย จะมีเป็นสติกเกอร์ลาย ตรงนี้นะครับผม ซึ่งลายเนี้ยจะเป็น option ที่ Setpoint เราจัดมาให้ ก็จะมีรอบคันเลย รวมถึง rack หลังคาด้านบนเนี่ยครับ สำหรับว่าเวลาคุณเนี่ยออกไปข้างนอกเนี่ย สมมติว่าถ้าเกิดจะไปแคมป์หรือว่าออกไปผจญภัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณก็สามารถบรรจุของหรือสัมภาระไว้ด้านบนได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่าทุกคนเราไปดูกันที่ตอนหลังของเจ้ารถ Spacia Gear คันนี้กันบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าทุกคนจะเห็นได้ว่าภายในของเจ้ารถคันนี้เนี่ยบริเวณด้านหลังอ่ะจะมีพื้นที่ที่สามารถบรรจุของได้พอสมควรเลย แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย รู้สึกว่ามัน ยังน้อยไปเนี่ยก็สามารถปรับได้ครับโดยการปรับเบาะด้านหลังนะครับ ให้ไปด้านหน้าอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆก็จะมีพื้นที่สำหรับ บรรจุสัมภาระได้มากขึ้นนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะว่าสะดวกสบายและตอบโจทย์มากจริงๆ เอาเพื่อนๆ ตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามานั่งข้างในเจ้ารถ Spacia Gear เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ต้องบอกครับว่าพอผมเข้ามาเนี่ยมันได้ feeling ความเป็นรถ Kei car แบบจริง ๆ เลยนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่ารถ Kei car เนี่ยภายนอกเนี่ยดูแบบเป็นรถที่ขนาดเล็กไซส์จิ๋วขนาดกระทัดรัดนั่งไม่สบาย ซึ่งผมขอบอกครับว่าไม่จริงเลยครับ เพราะผมเข้ามานั่งข้างในแล้วเนี่ยผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าภายในเนี่ยมันกว้างมากจริงๆพื้นที่อะไรก็ค่อนข้างเยอะ รวมถึงผมเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันดูอึดอัดเลยนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็น interior ภายในของเขานะครับ ก็จะมีความสอดคล้องกับบริเวณด้านนอกนะครับ ก็คือดูค่อนข้างตอบโจทย์สายลุยสาย adventure ไม่ว่าจะเป็นบริเวณคอนโซลด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับ ช่องเก็บของเนี่ยก็จะมีการออกแบบมาให้คล้ายคลึงกับเอ่อเหมือนเป็นกล่องเหมือนเป็นหีบสัมภาระไว้สำหรับตั้งแคมป์นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู โอเค บริเวณเบาะและบริเวณด้านหลังก็เช่นเดียวกันนะครับ ดูแบบมีความ adventure มากจริงๆ เอาละเพื่อนๆ ผมอะพูดถึงภายนอกและภายในของเขาไปเยอะแล้ว เราไปรู้จักกับสมรรถนะของเจ้า Spacia Gear กันบ้างนะครับ Spacia Gear คันนี้เนี่ยเป็นรถเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร หกร้อยหกสิบ ซีซี นะครับผม แรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสี่ แรงม้า การขับเคลื่อนของเขาเนี่ยเป็นการขับเคลื่อน สี่ ล้อ แล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ เพราะว่าเขาใช้ระบบไฮบริด ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์สายลุย สายแคมป์ หรือว่าขับในเมืองเนี่ยยังไงก็สะดวกสบายเช่นเดียวกันครับ ก็สำหรับเจ้า Spacia Gear คันนี้เนี่ยเรียกได้เลยว่าเพิ่งมาถึงเมืองไทยแบบสดๆร้อนๆเลย ซึ่ง Setpoint เราเนี่ยก็พร้อมให้คุณเนี่ยได้เป็นเจ้าของแล้วนะครับผม ก็ถ้าสนใจเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ